ค่ะ ทีนี้ภาษาพม่าต้องมีคำกริยาโดดเดี่ยว เช่นไป กิน ไป กิน มา อย่างนี้อย่างเดียว ภาษาพม่าใช้ไม่ค่อยใช้นะคะ ต้องมีคำลงท้ายด้วย เด เม ปีบี ให้มีคำลงท้าย ถึงคนพม่าเข้าใจว่าสื่อสารยังไงนะคะเช่น
ค่ะ อาทิเช่นนะคะ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าที่ลงท้ายด้วยเด
เด
ด้วยเดหรือกิน
ซาเด
ถ้ากำลังจะกิน
ซาเม
และถ้ากินแล้วแบบเสร็จกิริยาอันนั้นเสร็จไปแล้ว
ซาปีปีค่ะ ซาปีปี
แล้วใช้ซาปีปีเนาะ
ค่ะ
โอเค คราวนี้ก็จะใช้กันเป็นแล้วนะคะคำกริยาเบื้องต้นง่ายๆที่ใช้ประจำวัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။